โอ้งูเขียวครับ งูเขียวอยู่ในศาลนี่ครับ
กำลังสิมาหลบ
ตัวบัก ตัวบักเริ่มเลยนี่ครับมันมาทางพี่แล้วมันมาทางพี่แล้ว สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับ
สวัสดีครับ ผมกบหน้าครับ
มื้อนี้ฝนตกครับ
อาจจะเสียงดังหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าแข่งกับฝน
เพราะว่า เออฝนตกแห้งครับมาฮอดว่าสิมาขอโชคกับปู่เพิ่นกะฝนตก
ที่ที่นั่งอยู่นี่คืออยู่เทิงเขาเลยนี่
เนี่ย
ได้ยินเสียงนี่คือน้ำตกครับเนี่ย
ฝนตกแบบแห้งเลย
อันตรายแห่งเลยครับ มากับฝนมาดิชุ่มช่ำ
เนี่ยมาครับไอ้กบไอ้กบพามาพามากับฝนมื้อนี้เนาะตอนเฮายางเขามาเฮาเนาะเห็น
เห็นงู ผมจะแลได้บอกบ้านน้องแลเบิ่งงูนะ
เอ่อจำที่เฮาไปหลักกิโลได้บ่เนาะที่เฮาไปหอด เห็นหอดแมว เห็นหอดงูเนาะเลขกับเขา
เอา
เก้าที่
เก่าที
เออเก้าที่
มือนี้เห็นงูอีกบ่แม่นมันสิมาติดติดเลขอีกบ่
ติดเก่า บ่แน่เลยเนาะว่าหันกาเห็นงูเขียวตัวใหญ่เลย
ตัวยาวเนาะงู
แม่น
อย่างยาวเลย
เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ใต้หลังคาเพิ่นก็สิหลบฝนกันล่ะนี่ถ้าเฮามานี่จักเพิ่นไปอยู่ไสล่ะนี่เพิ่นก็ว่ายามเห็นสิพากันเมื่อนี่คือสิเปียกฝนล่ะเลี้ยวหาอยู่ได้นี่มันบ่เลี้ยวหาเลยเพื่อย่านเพิ่นเปียก
บ่จัก
เลี้ยวหานี่ระแวงแมันบ่
ฝน
จ๊ะเอ๋
เพิ่นก็สิแต่ว่าคันว่างูงูก็เป็นเก่าแล้วเนาะคิดว่าเด้
แล้วก็มีแค่ตัวเดียว
เนี่ยมีตัวเดียวนำก็คือหนึ่ง
อาจจะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้า
เลขงูครับ เลขงูอยู่ศาลตาเทียเนาะศาลตาเทียเนาะ
สารตาตาเตี้ย
ศาลตาเทียบ่าวหนองกับพึ่งมาครั้งแรกครับ แต่สิเว้าผิดเว้าถูกเนี่ย
แล้ว
ศาลตาเทีย
หลายๆคนเพิ่นว่าผม คือผู้เราคืออยู่อะ
คืออยู่ <laughs> มื้อนี้ก็สิมาขอโชคเนาะ แต่ว่าก่อนที่เขามาผมก็เห็นงูครับนั่นล่ะก็เลยมานั่งเว้าสู่ฟังเพราะว่าก่อนที่เฮาสิไปหลักกิโลตอนนั้นเนาะก่อนเฮาสิจุดขอโชคเฮาก็ยัง
อันนั้นก็ก็คือพอแบบบังเอิญ
แม่น
อันนี้ก็พอแบบบังเอิญด้วยกัน
แบบบังเอิญแต่ว่าเพิ่นอยู่ดีนะเพิ่นอยู่ใต้หลังคาแต่อยู่หลักกิโลน่ะเพิ่นอยู่ในดิน
ในดิน
เอ่ออยู่ในดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อยู่หลักกิโลเพิ่นอยู่ในดิน
เออ
มันออกเลขสูง
แม่น
อันนี้เพิ่นอยู่สูง
อ่าตัวเลขล่าง
เออ อาจจะกลับไปกันเลย
เออ
แต่อยู่หลักกิโลพ้อเทิงงูเทิงแมว
แม่น
งูก็เก้าแมวก็เก้ามีสี่ขา
แม่น
งูนี่
ออกเก้าสี่
งูนี่พองูอยู่เทิงแถมฝนตกอีกต่างหาก
แม่นคน
ย้ำว่าน่าจะอยู่เหล็กลาง
เอ่อแต่ว่าก็ลองเบิ่งแต่ว่าคันเว้าในคันเว้าในแปลก็เก่าหนึ่งละแม่นบ่
ตอนนี้
แต่ว่าผู้ใดสิไปพลิกแพลง เอาที่สะดวก แต่ว่าเว้านะผมคือแพงอยู่แล้ว
สลับเบาหน่องเนาะเก้าหนึ่ง
เออ
แล้วก็หกหนึ่ง
เก้าเจ็ด
อ่า
เก้าเจ็ดหกเจ็ดสลับเบาหน่องเลย
แม่น ตามตามตามแบบของผม แล้วก็งวดนี้ก็วันที่สิบหกนำ
เออ
งวดนี้ก็วันที่สิบหกนำ
หนึ่งหาดังหลาย
แม่น
อาจจะมาหนึ่งหกเลย
บ่แน่เด้อเพราะว่าบ่หันก็ว่าหนึ่งสองแม่นว่า
เออ
หนึ่งสองกันก็กระดัง
ดังแหง มาหนึ่งสี่ค่ะเห็นบ่
มาหนึ่งสี่งวดนี้บ่แน่เด้ครับ อาจสิแถดแลดมา
เออยังว่า เหมือนว่าดอกว่าคือหนึ่งสองดังแห้งดังจนแบบเขาอ่านแต่เมื่อคืนเขาบรามเนาะหนึ่งสอง
เออ บ่รับเลยรับกินแต่ไม่รับจ่าย
แต่ว่า เออ
มีอยู่บ่
ออกหนึ่งสี่งวดนี้หนึ่งหาดังแห้ง
เออ
อาจจะออกหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้า
แม่น
ถ้าหากว่ามาลักต่ำเลยแต่ถ้าแต่แต่ถ้าสูงเนี่ยก็เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
อ่า อาจจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้นี่นี่คือตีส่วนตัวเนาะตีส่วนตัวแต่ว่าผู้ใดมักจังไดก็เดี๋ยวแต่
เม็ดเดียวตัวเดียวคือเก้าหนึ่ง
แม่นให้หางเดียวเลยคือเก้าหนึ่งแต่ผู้ใดสิไปซื้อเสริมอีกอะบ่ว่ากัน
แต่ว่าวันหลังมันสิซื้อซื้อตามทุกงวดจะได้เก้าเจ็ดเพิ่นนั่น
เออ เก้าเจ็ดหกเจ็ดแล้วใส่วังหันงวดนะว่าหันว่าแม่นหน่อย
ก็เลขบ่าวหน่องเนาะเก้าเจ็ด
เลขบ้านน้อง
เออ
เลขบ้านน้องมัก มัก
นำว่าซั่น
มักบ่ออก
อืมถ้าไปออกออกตัวบ่มักนี่เห็นบ่ครับ
เออ
มันมีหลายเด้เลขมากบ่ออก
แต่ว่าอันนี้เพิ่นมักเด้อเก่าเจ็ด
เออ
แต่ว่าเก่าหนึ่งเพิ่นเพิ่นบ่มักเพิ่นอาจจะออกตัวนี้ก็ได้
แม่นเก้าหนึ่งบ่มักมักเก้าเจ็ดแต่ว่าแปลตามตามเห็นไหนแปลตามเลขที่เห็นไหนคือเก้าหนึ่งโม่เป็นเก้าเห็นตัวหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าสีมาตัวใดกับบ่แน่แม่นบ่เพราะว่าเก้าหนึ่งถามว่ามักบ่บ่ได้มัก
แม่น
แต่ก็ซื้อไว้แหน่
สิซื้อไว้อยู่ดอกห้าบาท แต่ว่าสิซื้อเก้าเจ็ดนั่นสิซื้อไว้หลายๆเพราะมันเลขมากเด้แม่นบ่สิฮู้ตัวเปล่าน้องนำเลขนี้มาตลอด มีงวดใดก็มีแต่ติดแต่เลขเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแม่นว่าล่ะ
แม่น
ฉันก็สิบ่ซื้อหลายดอกห้าบาทพอเก้าหนึ่งแหนะสิซื้อเก้าหนึ่งห้าบาทพอ <laughs> ก็เป็นเลขบ่มัก
เดี๋ยวมา
เลขมักคือเก้าเจ็ดเอออะไรก็ลองเบิ่งเนาะมื้อนี้มากับฝนตกห่ำ
เดือดหนาวเลย
แต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มซาลงแน่แล้วล่ะ
อยู่อยู่เทิงเขาเลยครับ
ลำบากเนาะแต่ก็เพื่อ FC ครับ
มื้อนั้นครับไปศาลแม่นี่กับฝนตกห่ำ
แม่น
อยู่นี่ก็ห่ำ
ก็บอกว่ามากับกบ
เออ
มากับกบ
เพราะว่า
ที่ฝนมันตกเพราะกบมันเหรอ
อบอบ
ลางเทื่อมันก็ฮ้องแป๊ด
ไม่ได้อยากเห็นฝนตกนะครับ เชิญใส่บริการผมกันเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวผมเสีย
กบนา
ไปนั่งอยู่แถวแถวบ่องไฟบ่องแรกๆ
อืม
เออ
ตกแท้
บ่ต้องแห่แมวครับแห่กบกับพ่อ
อ่า เอาเบาหน่องไปนำแน่เพราะว่า มาคู่กันยามไหนตกยามนั้น <laughs> จังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขงู
บ่าว บ่าวหนองไปก็ให้สาวแหม่มไปนำแหน่เด้อ
อ่า
จะไปเห็นหยัง
อ่าเนาะ
ไปหาเลข
เอา
ก็ไปหาเลขกับกบนากับบ่าวหน่องล่ะเนาะ
จักหน่อย จักหน่อยอีกว่านานครับ ผมอาจจะไปหาเหรียญกันสองคน จะได้จะได้ก็เป็นไปได้ <laughs> จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เลขงูครับเก้าหนึ่งสารตาเจีย
สารตาเจี้ย
ตาเจี้ย
สารตาเจียเออเก้าหนึ่งสารตาเจียครับวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าครับผม
เว้าบ่ถูก
สวัสดีครับ
บอกก็ถือเตเลขถือด้วยครับ
แงนนี่ครับ โชคโชคโชคหมานหมานหมานเด้อ
ไหนก็ไปเถอะละคุณออกไปแล้วบ่
นี่ นี่เด้ตัวบักใหญ่เลย เพิ่นมาให้โชคข่อยก็ย่างมาอยู่แล้วเราหัน
คือพ่อเหรอ
เห็นบ่
เอ้า
อันนี้ผมกำลังขี่ยางว่าหลบฝนไหม
เออ นี่ครับ
นี่ครับเห็นบ่
งูเขียวครับ นี่ครับเบาหนองกำลังสิย่างมา นี่ครับ
ไม่เหลือเลย
นี่ครับ โอ้เพิ่นมา เพิ่นมาหลบฝนครับ สาธุ สาธุเด้อโชคใหญ่โชคใหญ่เพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังเฮาดอกครับเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเพิ่นเนาะต่างคนก็ต่างอยู่กันครับ แต่ว่าเพิ่นมาให้โชคครับศาลนั่นก็ศาล
สารปู่ตาเจี้ยเอ้ยคอไปเลย
ศาลปู่ตาเจียครับ
ชูคอไปเลยแต่งวดที่แล้วเราให้เลขสามตัว
งวด
งานลง
งวดงวดที่แล้วเราให้หาเก่าซี่เด้ตรงๆเลย
ว่า อ่า
งวดนี้มาพองูเขียว
งวดนี้ ไปเลยละบัด
พูดแล้วเอ๋อไปข้างนอก
คุณได้หัวคนไทยคุณ
ว้า
พูดนะ
พูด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 
โอ้ขวไม่พุ่นได้ละ
พูดไปแล้วพูด
เด้ไปเลยไปเลย
นี่ครับเห็นแต่ทองขาวๆนี่
พูดได้หัวเพิ่นมันเลย
นี่ครับฝนก็กำลังสิตกครับนะครับ
เห็นเนาะเห็นแทนคอมันเนาะ
เพิ่นเพิ่นกับยานเฮาคือกัน
เข้ากับยานเพิ่นเนื้อนเลย
เออไปแหละ ไปละ ออกไปข้างนอกละ
มาขอโชคขอลาภเด้อ
เออมา
งวดนี้ค่อยออกตรงๆอีกนะ16สิงหาคม65นี่
โอ้ยมื้อนี้เฮามามีแต่เห็นแต่งู
อืม
เออสุดทางเลย
โอ้ นี่
กลับมาแล้วบ่
อุ๊ย
นี่
คุณเด้
นี่นี่มาทางพี่
ไปละ
โทรมาอีกละ
เราสิออกข้างนอกที่เราก็ย่านเปียกฝน
นี่เลยนั่นเลย
แต่เฮาทุกคนก็อยากอยากเกลียดคนด้วยกันเนี่ย
เออ เพิ่นก็ย่านเปียกฝนคือกัน
อืม
ไปละ
โอ้ยตกตกตก
เพิ่นออกไปทางนอกแล้ว ไปทางหลังคาแล้ว